สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับผมทีเด็ด 99 เหมือนเดิมครับ แล้วก็แอดมินลุงเบิร์กครับก็เมื่อวานนะครับเราติดธุระนิดหน่อยครับทำให้เรามาให้ไม่ได้ครับ วันนี้เราเลยจำเป็นจะต้องมาให้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลบอลล่าสุดนะครับ ที่เราให้ไปเมื่อรอบที่แล้วก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผลบอลที่เราให้ไปล่าสุดนะครับสำหรับคู่นี้ครับ ช่วงที่เราให้ไป ก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ ดอร์ทมุนด์ยกครับ แล้วก็อูดิเนเซ่ครับต่อ 0.75 เนี่ยก็จะกินไป แล้วก็อินเตอร์มิลานครับต่อก็กินครับกินเต็มครับแล้วก็สูงก็กินครับกินเต็มครับบาเลนเซียกินเต็มครับแล้วก็มีแค่ลียงคู่เดียวครับที่เสียครับนอกนั้นก็กินเต็มหมดเลยกับผลบอลครับถ้าให้ทั้งหมด 6 หน้านะแล้วก็กินไป4ครับแล้วก็ยก1เสีย1ครับก็ไม่เป็นไรก็น่าจะบวกกันไปครับสำหรับรอบก่อนครับแล้วก็วันนี้ครับมาในค่ำคืนนี้ครับ วันนี้ผมจะขอไปแบบไวเลยนะครับเพื่อไม่ให้ มันยืดเยื้อจนเกินไปครับไปแล้วครับคู่แรกครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับกับวัตฟอร์ดครับ วัตฟอร์ดน้องใหม่ที่กำลังเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับแล้วก็จริงๆเป็นทีมหน้าเดิมครับที่วนเวียนอยู่ใน พรีเมียร์ลีกเนี่ยค่อนข้างนานครับ แพ้วัดไบรตันไป2-0ครับสามารถชนะแอสตันวิลล่าเกมในบ้านได้3-2ครับแล้วก็แพ้ ชนะคริสตัลพาเลซ1-0นะครับส่วนทางด้านสเปอร์ครับก็อย่างที่ทราบกันว่านัดแรกนัด2เนี่ยก็สามารถชนะไปได้ครับแต่ว่าสกอร์เนี่ยก็ไม่ได้ขาดอะไรนักหนาครับ อย่างเจอแมนซิตี้ครับสามารถชนะไปด้วยสกอร์1-0อยู่ไหนวะ1-0นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็นัดที่2เนี่ยชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปด้วย1-0เหมือนเช่นกันครับซึ่ง2นัดเนี่ยสเปอร์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า clean sheet ครับ2นัดเลยแม้เจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ต้องบอกว่าเกมรุกค่อนข้างดุดันดุดันแค่ไหนกดอาร์เซนอลไป5เม็ดนะครับ เอาครับวันนี้ครับก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับดูจากเกมรุกเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของซอนเฮงมินครับแล้วก็อาจจะมีทางด้านของแฮร์รี่เคนครับที่จะสามารถกลับมาเล่นแล้วก็น่าจะ คือเรื่องย้ายแมนซิตี้อาจจะยังไม่ทันแล้วล่ะครับซึ่งไม่แน่ว่าปีนี้เนี่ยแฮร์รี่เคนก็อาจจะยังอยู่ที่เดิมก่อน วันนี้นะครับราคาที่เปิดมาเดี๋ยวผมขอเข้าไปเช็คแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับราคาที่เปิดมาครับกับ คู่ของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่ใช่แมท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแหมพูดผิด ราคาเนี่ยก็มาที่ เนี่ยมีราคาน้ำ1ลูกเนาะ มีราคาน้ำ1ลูกอยู่ครับมีราคาน้ำ1ลูกอยู่ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดให้มองถึงเรื่องของวัตฟอร์ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเกมกระชับมิตรครับสามารถ ชนะไปด้วย2-1ครับเสมอ 0-0 ครับเสมอ 1-1 สเปอร์ชนะ 2-1 ครับสเปอร์ ชนะ 2-0 ครับเสมอ 1-1 ครับดูผลงานเฉพาะในบ้านนะครับ จะเห็นว่าสเปอร์เนี่ยจะค่อนข้างชัวร์นะครับกับการเจอกับ วัตฟอร์ดในบ้านครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นสกอร์1ลูกเนี่ยสเปอร์เนี่ยจะค่อนข้างชนะ วัตฟอร์ดบ่อยมากครับบ่อยมากๆเลย แล้วก็วัตฟอร์ดเนี่ยทำให้เราเห็นแล้วนะครับว่าใน2นัดเนี่ย ไหนวะเดี๋ยวก่อน2นัดเนี่ยวัตฟอร์ดเนี่ยเจอคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ แพ้ไปชนะไปแต่ว่านัดเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ คือเอาง่ายๆชนะก็จริงครับแต่ว่า ก็ต้องบอกว่า ก็เสียประตูเนี่ยครับเกมนอกบ้านเนี่ยเจอกับไบรตันก็เสียประตูครับเพราะฉะนั้นครับวัตฟอร์ดเนี่ย เกมรับเนี่ยไม่ได้ดีมากครับถ้าเทียบกับการเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยช่วงนี้ก็ กำลังมั่นใจด้วยผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ราคา1ลูกเนี่ยมักเป็นราคาที่น่าสนใจครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนเมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นบอลทีมเยือนครับ1คู่ครับชนะ1คู่ชนะ2คู่มีคู่เดียวครับที่เป็นเจ้าบ้าน อ๋อก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าโดยรวมแล้วครับผมก็เชื่อว่าวันนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเกมในบ้านยังคงเป็นเกมที่น่าสนใจครับ แล้วก็มีแววที่ คือสกอร์เนี่ยเปิดมาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าคู่นี้เนี่ยผมขอแนะนำให้ไปที่ต่อดีกว่าสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็คู่แรกครับไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ คู่ที่2ครับสำหรับ ทางด้านของ ลีดยูไนเต็ดกับเบอร์ลี่ครับ เบอร์ลี่กับลีดยูไนเต็ดครับ ขอดูกันหน่อย นัดแรกจะมานัดก่อนครับ 4-0 ครับ 1-0 2-2 1-0 ครับ ก็ สูงต่ำผัดกันไปครับสูงต่ำผัดกันไปเรื่อยๆเลยแล้วก็เบอร์ลี่เนี่ย2นัดเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลมา 2-0 ครับเจอไบรตันก็สามารถไล่ไปได้2-1ครับ เกมบอลถ้วยเนี่ยก็จบ 0-0 กับนิวคาสเซิลครับส่วนลีดครับ 2-2 ครับ 5-1 ครับ 3-0 ครับ แม่งเป็นบอลสกอร์สูงทุกนัดครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเวลาเจอลีดทีไรเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเล่นเนี่ยไม่คิดอะไรมากครับกดสูงไปก็ได้ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเบอร์ลี่เนี่ยผมว่าเกมรุกเนี่ยไม่ได้ดูน่าเกลียดเลย ยิ่งต้องเจอกับลีดวันนี้ด้วยซึ่งลีดเนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ยก็จะเปิดเกมบุกใส่ทางด้านเบอร์ลี่เช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยลีดกับเบอร์ลี่เนี่ย สกอร์ต่อ 0.5 อย่างนั้นเลยครับ มันค่อนข้างพูดยากนะครับแต่ว่าเบอร์ลี่เนี่ยขอดูหน่อย ว่าการเจอกันกับเบอร์ลี่เนี่ยเกมในบ้านของเบอร์ลี่เป็นไงบ้างครับ เกมในบ้านเบอร์ลี่เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมีแพ้ลีดครับในเกมนอกบ้านไป4-0ครับนอกนั้นเนี่ย ต้องย้อนกลับไปปี 2016 เลยครับ เกมในบ้านลีดคือลีดสามารถชนะเบอร์ลี่ได้ทั้งไปและกลับครับผมเชื่อว่าในเกมลุกเนี่ยของลีดเนี่ยยังดู เป็นในทิศทางที่น่ากลัวอยู่ครับสำหรับเบอร์ลี่ครับซึ่งในหลายๆนัดครับลีดก็สามารถทำประตูได้ครับ ไหนดูสิ ถูกหรือเปล่าครับ นี่ครับลีดครับทั้ง2นัดเนี่ยสามารถทำประตูได้หมดเลยผมก็มองว่าวันนี้เนี่ยลีดน่าจะมีครับ1ลูกเป็นอย่างต่ำครับราคาต่อปอครับผมว่าอย่างทุเรศเลยก็น่าจะจบที่ 1-1 แล้วก็เสียครึ่งครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ไปราคาต่อลีดปอครับ ไปกันครับกับคู่ไฮไลท์คืนนี้ครับแล้วก็มีข่าวดีสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งได้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ก็ไหนมาดูกันหน่อยครับว่าทีมที่โหดขนาดนี้ครับในนัดที่แล้วเนี่ยก็จบมาด้วยสกอร์1-1นะครับอีแค่เซาท์แฮมป์ตันยังชนะไม่ได้เหลือเชื่อ ว่าโธ เอาครับวันนี้ครับจริงๆถามว่าวันนี้เนี่ยราคาต่อแปลกไหมผมบอกเลยนะครับว่าต่อโคตรแปลกครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อแปลกมากครับต่อโคตรแปลกครับ คือง่ายๆครับวันนี้เนี่ยราคาเปิดมาเนี่ย 0.75 เนี่ย แมนยูยิงเป้งเดียวคือได้กินเลยนะ คือยิงลูกเดียวได้กินเลยครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนไหนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้มีราคาเปิดอะไรมั่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเนี่ยครับต่อ 0.5 ก็ยังมีครับ แล้วก็ต่อโอ้โห 0.75 ครับ แมนยูครับแหมราคาแบบนี้มันช่าง น่ากลัวจริงๆครับน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวจริงๆต่อน้อยครับ เอาครับมาดูผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเกมเยือนครับต้องบอกว่านี่เป็น โคตรมหาทีมที่เจอกับแมนยูและเล่นได้โคตรดีเลยครับ เอาครับผลงาน 10 นัดหลังสุดที่เจอกับวูฟแฮมตันนะครับแมนยูสามารถชนะได้เพียงแค่ 4 ครั้งครับแล้ววูฟแฮมตันเนี่ยก็ชนะได้ 4 ครั้งเหมือนกันแล้วก็เสมอ 2 นัดครับซึ่งแปลว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยการเจอกับวูฟแฮมตันเนี่ย10 นัดเนี่ย 50-50 นะครับทั้งเสมอแล้วก็ทั้งแพ้ทั้งชนะครับ 50-50% เลยครับถึงแม้ว่าเราจะรวมกันมาตั้งแต่ปีก่อนนะครับถ้าเกิดนับในช่วงหลายปีหลังสุดนะครับ5 นัดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอวูฟครับ แมนยูชนะได้เพียงแค่ 1 เท่านั้น 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ1 ครั้งเท่านั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจบด้วยสกอร์2-1 2-1 1-1 ครับ0-0 แล้วก็2-1 ครับ เรามาดู ฟอร์มกันหน่อยครับ ถ้าเกิดวันนี้ครับ เรื่องเกมรุกของวูฟแฮมตันเนี่ย แน่นอนครับเกมรุกเนี่ยปีนี้เนี่ยสกอร์0ครับสกอร์0ครับสกอร์0 2นัดติดครับแปลว่าอะไรครับวูฟยังไม่มีการยิงประตูเกิดขึ้นเลยครับทั้งซีซั่นครับ ก็ปีนี้เนี่ยถือว่าผลงานเนี่ยถามว่าดีไหม ก็ไม่ค่อยดีนะครับถามว่าไม่ค่อยดีนะครับถึงแม้ว่าเกมลุกเนี่ยในนัดที่เจอสเปอร์เนี่ยต้องบอกว่าเกมลุกเนี่ยของวูฟแฮมตันเนี่ยสามารถสู้สเปอร์ได้ด้วยนะครับสามารถสู้ได้เลยแล้วก็มีโอกาสยิงตั้งหลายครั้งครับแต่ว่าก็ไม่สามารถทำได้ครับ เราลองมาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับ2นัดครับก็เสมอเซาท์แฮมป์ตันไปด้วย1-1ครับแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์5-1ซึ่งทำนัดที่แล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์เนี่ยก็ไม่สามารถชนะได้ด้วยซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่านัดที่แล้วเนี่ยโคตรควรจะชนะเลยครับแม่งควรจะชนะแบบมากๆครับ แล้ววันนี้ต้องเจอกับอาดาม่าตาองเล่ครับซึ่งเดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่าวันนี้น่าจะมีใครได้ลงบ้างครับ <coughs> เดี๋ยวลองเลื่อนลงมาดูนะครับ เมสันกินวูดครับโจดอนซันโชครับเฟอร์นันเดสบูโน่ครับป็อกบาเฟสครับลินการ์ดครับแล้วก็ตัวที่เจ็บเนี่ยก็ยังเป็นทางด้านของมาคาร์ฟอร์ดครับ พวกนี้ก็ยังลงไม่ได้นะครับพวกดีนเฮนเดอร์สันครับฟิลโจนคริสเตียโนโรนัลโดครับแม็กโทมิเน่ครับอเล็กเตเซล่าครับมาดูทางฝั่งนี้ครับ จอห์นนี่คาสโตครับแบ็คขวาเนี่ยจริงๆเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นตัวหลักนะครับเปโดเนโต้ครับนี่ก็บอกว่าเป็นตัวป่วนในช่วงหลังๆครับวิลลี่โบลี่ครับนี่คือกองหลังตัวสำคัญของทางด้านวูฟแฮมตันนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนไปใช้คิวแมนครับส่วนกองกลาง2ตัวอย่างลูเบนเนเวส แล้วก็เจ้ามูตินโญ่ครับ <coughs> ก็ยังอยู่นะครับส่วนกองหน้าเนี่ยก็เป็นตินเกาที่เพิ่งได้มาใหม่ครับแล้วก็ จานเคียน่าโฮเอเวอร์ครับที่ ก็ซื้อมาจากลิเวอร์พูลครับเล่นทางขวาครับแล้วก็กองหน้าอย่างจิ เมเนสครับจิเมเนสแล้วก็เบอร์ทานตาองเล่ครับก็ยังอยู่กันครบนะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แหมมันพูดค่อนข้างยากครับจริงๆเนี่ย คือตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถปรับเป็นอองโตนี่มักซิยาวได้นะครับแต่ว่าดูในตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตัวยังค่อนข้างที่จะไม่ครบนะครับ ถ้าดูในค่อนข้างตัวที่แบบไม่ครบอย่างนี้นะ ตัวที่แบบไม่ครบครับมาคารัสฟอร์ดก็ไม่มีครับ แล้วก็ยังไม่มีผู้เล่นอีกหลายคนครับที่ไม่สามารถลงได้ซึ่งเป็นตัวจริงด้วย วันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูกองหลังเนี่ยก็ค่อนข้างดีครับซึ่ง ผมจะบอกย้อนกลับไปเลยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยการเจอกับวูฟแฮมตันเนี่ยในปีก่อนๆเนี่ย ตัวเนี่ยค่อนข้างครบหมดเลยนะครับ ครบในที่นี้นี่คือตัวแบบ full เลยนะครับ full จะจัดเลย ซึ่ง แมนยูเนี่ยจะต่อประมาณปอครับ ต่อราคาเสมอครับต่อ 0.25 ครับต่อ 0.25 ครับต่อ 0.25 ครับ เนี่ยดูครับว่าราคาต่อวูฟแฮมตันเนี่ยแมนยูไม่เคยต่อเยอะเลยนะครับแมนยูไม่เคยต่อเยอะเลยมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าปีนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะชนะมากที่สุดแล้วครับสำหรับปีนี้นะครับเพราะว่าต่อถึง 0.75 ครับซึ่งถ้าเกิดบอกนะครับว่าถ้าเกิดอยากจะชนะวูฟในบ้านเนี่ยปีไหนครับก็ต้องเป็นปีนี้ครับที่วูฟเนี่ยมันยังไม่สามารถยิงประตูได้เลย2นัดครับยังเป็นศูนย์ประตูอยู่เกมลุกยังตื้อตันครับแล้วก็ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยราฟาเอลวารานลงมาเนี่ย มันก็มีอยู่2หน้านะครับที่กองหลังของแมนยูจะปึกขึ้นหรือว่ากองหลังแมนยูจะยวบลงครับเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ซ้อมด้วยกันครับแต่ผมเชื่อครับว่า ด้วยราคาที่เปิดมาอย่างนี้แล้วก็ฟอร์มของแมนยูเนี่ยจริงๆนัดแรกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับนัดที่2เนี่ยจริงๆเกือบชนะแล้วนะครับมันพลาดไปนิดๆ หน่อยๆครับ
Welcome back to Ulsan Munsu Stadium, wherever you happen to be in the world.
ซึ่งวันนี้เนี่ย มันก็ น่าจะครับ
Tightly poised encounter between Ulsan Hyundai Incheon United,
วันนี้มัน น่าจะชนะได้ครับเพราะว่าราคาเนี่ยจากที่ เคยต่อมา 0.25 0.25 มันเปลี่ยนไปแล้วครับวันนี้ต่อ
first versus fifth when they came into this one. Down a place after yesterday's
0.75 ครับซึ่งราคาวันนี้เนี่ยค่อน ข้างสมเหตุสมผล
victory for Daegu against Seongnam, but victory for Incheon now.
มากที่สุดครับ เพราะว่าถ้าเกิด ให้ย้อนกลับไปนะครับ
We see them rise up above Suwon FC
ในช่วงปีหลังๆเนี่ย ตัวผมเนี่ยจะค่อนข้างให้ทางวูฟแฮมตันมากกว่าครับถ้าเกิดเป็นราคา
in third.
ปอครับ
So tight
วันนี้เนี่ยจัดไปเลยครับกับ
between
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
third place Suwon FC and a number of teams
นะครับ อ่ะแล้วก็ผมขอให้อีกคู่เดียวพอแล้วกัน
down to Suwon, Samsung seventh.
อีกคู่หนึ่งเนี่ยครับผมจะขอมา ที่
Gap then below that is a
ซาแลนิตาน่าครับแล้วก็เจอกับ
very battle to
AS โรม่าที่มูรินโญ่คุม ทีมอยู่นะครับอ่ะ
right out of Seoul, and it's a two-horse race at the moment for the title.
มาดูกัน ครับ
Ulsan versus Jeonbuk, home team also
นัดแรกครับ ก็ ซาแลนิ ตาน่าครับก็
certainly in that regard with a victory
แพ้โบโลญญาไปด้วยสกอร์3-2 นะครับซึ่งโบโลญญาเนี่ยโดน2
points yesterday.
ใบแดงด้วยนะครับ
Worse to go down against Suwon FC
แต่ก็ไม่สามารถชนะได้ครับเราลองมาดูทางด้านของ
2-2 because of a red card.
AS โรม่าครับโดนใบแดงกันคนละใบครับกับทางด้านฟิออเรนติน่าแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการเข้ามาคุมทีมของโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยทำให้ทีมดูดีขึ้นแบบชัดเจนครับนัดแรกชนะแทบซอนสปอร์ในเกมเยือนนะครับนัดที่2กลับมาเล่นในบ้านครับก็ชนะได้ด้วย สกอร์ 3-0 ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการที่น้ำมูเนี่ยกลับมาคุมเนี่ย
Is on the field. Substitution Jim pulled up
มัน โคตรดีเลยครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยแกเคย
has made way.
คุมอินเตอร์ได้แชมป์มา
Goes up,
แล้วเนาะ
just wide. It's his first real
เพราะฉะนั้นแกรู้หลักการคุม ทีมดีครับว่า
side of goal of this game.
และจริงๆกับบอลของแกเป็น บอลสไตล์ช้าครับ
Did pull one wide in the first half.
มันทำให้การเล่นใน อิตาลีเนี่ยค่อนข้างง่ายครับแล้วแผนของแกเนี่ยค่อนข้างได้ผลครับกับบอลอิตาลีครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าการไปเยือนกับทางด้านของ
Much more convincing.
อะไรตาลีน่าเนี่ยแหละผมก็ยังเชื่อว่าบอลต่ออย่าง โรม่าครับยังคงเป็นทีมที่ดูดีครับถ้าเกิดลองไปดูในรายชื่อผู้เล่นครับเดี๋ยวขอดูก่อน AS โรม่าครับผมบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยขุมกำลังเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ดูจากตัวเนี่ย เปเลกินี่มาคิตายานอ่ะนี่ถูกแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนไม่มีรายชื่อคนเจ็บหรอวะ
Kim Ki-hee and Bulthuis
โอ้ที่อย่างนี้รู้สึกไม่ขึ้นรายชื่อคนเจ็บครับ
been a strong part of it,
ก็ เนี่ยครับกองหน้าเป็นโซมูโรตอฟเดี๋ยว
but
ดู
broken up with lots of rotations.
ขอไปดูนี้ดีกว่า ดูนี้แม่งงงว่ะชื่อภาษาไทย
Producing this year do seem to look More sturdy when they are playing together, but
ผมจะบอกเลยนะครับว่า
five against
ในปีที่แล้วเนี่ยโรม่าเนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่ฟอร์มเนี่ย
He tore Story apart.
โคตรแย่เลยครับแม่งเป็นทีมที่โคตรไม่น่าอ๋อนี่ทัมมี่อับราฮัมครับใช่
Side
ที่ยืมไปแล้วก็มีสเตฟานเอลชาราวีครับที่กลับมา
himself that flag quite a few times over the course of this game, including the goal that he headed in
สู่ AS โรม่า ครับ ลุยปา ติซิโอครับเนี่ยการเสริมกำลังเนี่ยของทางด้านของโรม่าเนี่ยก็
never was a goal. Again,
เนี่ย
much of his body
request ไปเลยนะครับกับโจเซ่มูรินโญ่ครับ
position was played.
ว่า2ตัวนี้เนี่ยอยากได้แล้วก็ทัมมี่อับราฮัมฟอร์มดีมากครับฟอร์มโคตรดีครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับถึงแม้จะเป็นเกมเยือนครับแต่ผมเชื่อว่าโรม่าในปีนี้เนี่ยจะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์แน่นอนผมคิดว่าในราคาที่ต่อน้อยขนาดนี้นะครับเป็นเพราะฟอร์มของปีก่อนครับที่โรม่าออกมาได้ไม่ค่อยดีเลยครับทำให้วันนี้เนี่ยก็ต่อไม่เยอะสักเท่าไหร่ครับสำหรับโรม่าครับเดี๋ยวหาชื่อโรม่าก่อนว่าต่อเท่าไหร่
Through the fog of the fireworks
โรม่า
clearing. Great stadium here.
โรม่าอ้าวทำไมราคาไม่มีวะ
Getting tight, feels like a classic football stadium.
นั่นแหละครับราคาตอนหนึ่งเอาเป็นว่าราคาต่อหนึ่งแล้วกันตอน1ถึง 0.75 นะครับราคามันอยู่ใน
It on
ประมาณนี้แหละ
left-hand side,
เพราะฉะนั้นคู่ที่4ครับผมอยากให้ไปที่ AS Roma ครับซึ่ง บอลเต็งตัวอื่นเนี่ยจริงๆผมก็
very tight spaces, ultimately held back by the experience
ไม่ได้ให้นะครับเพราะว่างั้นก็จบที่4คู่นี้ดีกว่าเอาครับคู่แรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่ที่2ครับลีดครับคู่ที่3ครับสเปอร์ครับแล้วก็คู่ที่4ครับเป็นทางด้านของ
of
AS Roma เอาครับก็ อ่ะเดี๋ยวผมมาเขียนสรุปไว้ดีกว่าเดี๋ยว
He
จะได้เห็นกันชัดๆครับอ่ะคู่แรกครับแมนยูต่อจริงๆเนี่ยผมก็ค่อนข้างสงสัยตัวเองนะครับว่าเอาอีกแล้วครับผมให้บอลต่อทั้งหน้ากระดานอีกแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าบอลต่อเนี่ยมันจะไม่ดีเสมอไปนะครับเพราะว่าอ่ะอย่างวันนั้นครับที่ผมให้บอลต่อไปทั้งหมด6คู่ครับก็กินไปถึง5ครับเอ้ยกินไปถึง4ครับแล้วก็ยกแค่1เองเพราะฉะนั้นการที่ผมให้บอลแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสไตล์ของผมแล้ว
away. Bridge.
บางคนอาจจะดูว่าเฮ้ยมึงให้แต่ทีมใหญ่เปล่าวะอย่าลืมนะครับ
Play it very
ทีมใหญ่มันไม่ได้มีทีมเดียวนะครับไอ้คู่นี้ผมก็ไม่ได้ให้นะครับเนี่ย
pressure.
บวกกับไลซิกเนี่ยซึ่งถ้าเกิดผมให้พูดตามตรงนะครับ
Confidence. Why not? After the
อ่ะอย่าง สมมุติว่า
I mentioned at the start
ผมจะลองพูดนะครับอ่ะนี่คือที่ผมให้4ตัวนะครับ
teams after the restart
4 ตัวนี้เท่านั้นครับที่ผมให้ครับ
playing. Dong jumps in,
นอกนั้นเนี่ยผมไม่ได้ให้นะครับ
Seattle plays out,
อ่ะ
has also to the left.
งั้นเดี๋ยวผมจะลองพูดแบบเล่นๆนะครับแบบอ่ะให้มองเนี่ย
Gets the key intervention in.
สำหรับคู่อื่นนะครับอาร์บีไล ซิกครับกับบู
To say that Incheon have actually been in better form,
บวก 2 ทีมนี้เจอกันครับ
leaders
อ่ะผมไม่ต้องดู สถิติด้วยผมให้บูบวกครับมอนเช่นกันบักกับยูเนียนเบอร์ลินครับผมให้ยูเนียนเบอร์ลินครับ
compare their runs line features.
Could have had 5 wins to
แล้วก็คู่อื่นบาร์เซโลนากับเกตาเฟ่อย่างนั้นเหรอ
Ulsan's 4 Top Ulsan's defeat was
บาร์เซโลนากับเกตาเฟ่
then Incheon's 1-0 away at Gwangju.
แหม คู่นี้บอกค่อนข้างยากครับจริงๆบาร์เซโลนาเนี่ยฟอร์มมันดีมากเลยนะครับผมไม่โคตรชอบเลย
Ulsan 5-2 against FC. Fixture that is so significant, I'm sure we'll be referring back to it for some time as a barometer.
ไม่เอาดีกว่าขอ ผ่านดีกว่า จริงๆเนี่ยโอ้โหวันนี้เนี่ย
Long
มันมีไอปารีสแซงแชกแมงครับ
way back to Woodhouse.
มัน ขอดูตัวหน่อยครับไม่ไหววะ เนี่ยแล้วปัญหาคือนี่แหละครับไอตัวนี้แหละครับ ที่มันอาจจะได้ลงครับ
Incheon in a game like this,
แล้วมันก็มีไอตัวนี้ครับที่อาจจะได้ลงครับ
perfectly respectable.
เพราะฉะนั้นครับ
They'll be happy just to see
ไม่ไหวเลยครับขอเพิ่มไปอีกคู่ครับ
find on the break.
PSG ครับ
Need to
ปารีสแซงแชกแมง
harder. Here's Vako looking to do exactly that.
PSG ต่อ 2 ครับ
Dribbles one way and the other. Still Vako.
ไปตัวครับ
Van Sok with a slip managed to
ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ไอ้2ตัวนี้ลงเนี่ย
back with Rochet.
มันก็คือบาร์ซ่าในชุดที่โคตรโหดขนาดย่อมๆครับ
Captain's armband.
ผมเชื่อเลยครับว่า2ลูกเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยมีแน่นอนครับยังไงก็มีครับถ้าเกิดไอ้2ตัวนี้ลงพร้อมกันยิ่งมีเอ็มบัปเป้อยู่ข้างหน้าอีกนะครับ
Yellow Hard out on the right.
ผม คิดไม่ออกเลยครับว่าทีมที่ต้องเจอกับพวกมันครับจะรอดไปได้ยังไงครับพูดอย่างนี้ดีกว่าจะรอดไปได้ยังไงครับกับทีมที่ต้องเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับจริงๆวันนี้เนี่ยราคาไหลอยู่ ไอ้คู่เนี้ยผมขอให้ทุกคนเนี่ยดูตัวก่อนนะครับดูตัวก่อนเลยดูตัวก่อน ว่าใครมาลงมั่งครับ แล้วก็ปารีสเนี่ยทำเจ็บช้ำมาหลายรอบแล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมาหรอกผมไม่ค่อยได้ตามเลยครับผมจะมาตามตอนช่วงนี้แหละครับ ผมจะรอมาราคาไหลลงประมาณ1ครับประมาณ2ครับแล้วผมค่อยเล่นครับแต่ว่า เนี่ย
Waterhouse gets there,
ถ้าเกิด
get any purchase. Delbridge
เนย์ม่าร์ครับเมสซี่ลงครับต่อ2ครับ
to receive it, except
ไปให้สุดทางครับเพื่อน
Anu comes all
บอกเลยคู่นี้ไปให้สุดทางครับกับปารีส
the halfway line.
แซงต์แชร์กแมงต่อ2ครับ
Pain.
เอาครับก็วันนี้ครับ5คู่ที่ผมให้ไปก็น่าจะครบถ้วนเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันดีกว่าว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงครับ เอาครับกับบอลวันที่29ครับส่วนใครครับที่สนใจครับเว็บก็สามารถดูใต้ล่างได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มครับก็สามารถ แอดผมมาได้เช่นกันครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ ให้ใต้
No doubt for Incheon, they're going to have to survive
ล่างอีกเช่นกันครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหา ก่อน
spells of Ulsan pressure if they're going to get anything out of this game.
นะ เดี๋ยวก่อนผมขอดูก่อน คือเมื่อวานเนี่ย ถ้าเกิดใครสนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับให้ทักมาได้ครับ
Goes for a run, finds
คือผมเนี่ย ก็
and that's in! No mistake this time from Oh Se-hoon.
ให้บอล เรื่อยๆนะครับแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยก็มีบอลในเวลา ด้วยครับ
The header in the first half was ruled out for offside. That time, struck it from range
ใครที่สนใจครับก็อย่าลืมครับลิงก์ใต้ล่างครับส่วนใครเนี่ย
just crept in. Perfectly placed, couldn't have struck it better
ที่ชอบ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์ครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเนี่ยจริงๆผมก็ดูอยู่ครับคู่นี้ครับอันซันฮุนไดซึ่งผมก็ต่อ
under circumstances. Calm celebration for a 22-year-old
1 ไปด้วย
wrapped up his military service this summer,
ตอนนี้เนี่ยนำ 1-0แล้วอังซังฮุนไดครับ
played in the Champions League,
ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ
6, showed signs of
สามารถทักมาได้ครับแล้วก็ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าเกิดใครชอบนะครับก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยจริงๆผมอยากให้มีคอมเมนต์ทุกๆเกมนะครับว่าผมควรต้องปรับตรงไหนครับใครอยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มครับพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ครับ แล้วผมจะจัดการให้ครับอย่างคนแรกครับที่เข้ามาคอมเมนต์แรกในช่องของผมเนี่ยก็ขอบคุณมากเลยครับที่บอกว่าให้สรุปไว้ด้วยนะครับว่าให้อะไร
All those and the outstretched arm of Itehi.
อะไรวะเนี่ย ว่าให้อะไรครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ทำตามครับ
I was about to say
ขอบคุณมากครับสำหรับทุกคำติชมครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
holding on. Now.